ครับ ลูกน้องมารวยครับ มันออกมาข้างนอกครับ ทานอนครับทานอน อันนี้อันนี้ อากาศเย็นดีครับหลับครับ <laughs> นี่ขยับครับขยับ <laughs> อันนี้ขาหลุดออกนอกกรงครับ วันนี้แดดครับแต่ว่าหันเย็นครับด้วยความว่า ลม ค่อนข้างสิมีครับ มี <laughs> สะดุ้งครับ อันนี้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  ครับเบิ่งท่านอนเพิ่นครับ อันนี้ขาหลุดออกนอกกรงครับ ถ้าอากาศเย็นก็จะประมาณนี้ครับหลับหลับ หลับสบายสบายครับ ครับ หลับบ่ยอมตื่นนะครับ อากาศเย็นครับ ครับอันนี้สีแท่นครับ เริ่มสีชัดแล้วครับ อันนี้ก็ออกแท่นหน่อยๆครับ อันนี้เม่อครับเม่อขาวครับ ผสมนิดๆครับขาว ครับอันนี้แห้งแท่นเออนี่สีเม่อเม่อชัดเลยครับ ท่านอนครับ <laughs> เออ ถ้าอากาศเย็นก็สิประมาณนี้ครับ บ่ขยับเลยครับ ลมธรรมชาติก็เย็นครับ พัดลมซอยนำครับ หลับอย่างเดียวครับ สิออกแทนมีอยู่ สามสี่ตัวครับ แต่ว่าแทนบ่ชัดเลยครับ แทนบ่คือมารวยครับ อันนี้ออกมาเบิ่งด้านนอกชัดเลยครับ สีแทน ครับ อันนี้นอนนะครับ นอนหลับ <laughs> ท่านอนครับ เออ มี มี มีกระตุก มีกระตุก อันแน่ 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 ครับ มีสองแบบครับ ปากค่อนข้างสีดำครับ ชุดนี้บ่ดำเด้ครับ ชุดนี้ม่อมครับ ปากม่อมครับ เอาท้ายด้านบนครับ อันนี้ด้านล่างครับ โอ้ เป็นหยังวะ กระตุก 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 ครับ ครับ โอ้ เออ มีสะดุ้งครับ สะดุ้ง อีกจักหน่อยครับ สิให้กินนมครับ อันนี้ เหยียดขี้คร้านครับ โอ้ <laughs> เออ นอนไปกระตุกไปครับ ครับ มีสองอย่างนะครับ เบิ่งปากครับ จุดนี้ปากสีม่อมๆครับ จุดนั้นดำเลยครับ อันนั้นเบิ่งไกลเริ่มสิชัดแล้วครับ เพราะว่า ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับ เริ่มสิชัดแล้ว สีครับ ว่าตัวใดสิไปทิศทางใดครับ สีเพิ่นครับ แต่ว่าปากนี่ชัดแล้วครับ <laughs> ดำก็มีครับ ม่อมก็มีครับ หนึ่งครับ ถ้าหิวนี่ก็สิลุกขึ้นครับแล้วก็สิ บ่อยู่นิ่งเด้ครับ ย่างสวนกันไปสวนกันมาครับอันนี้บ่ได้หิวครับเพราะว่าอากาศเย็นครับอากาศดีครับ ลมเย็นครับข้างนอกครับ อ้าวคันว่าก็ลุกโพโวเพเว <laughs> เออเอาเบิ่ง เห็นได้เห็นได้ ครับอันนี้ง่วงเลยครับลุกขึ้นครับโพโวเพเวครับ ตายังเริ่มหลับแล้วครับ เห็นได้เห็นได้นอนต่อบ่เอ๊ะหมู่เพิ่นสิลุกเบิดแล้ว ครับ หลับต่อครับ <laughs> เออถ้าอากาศร้อนสิบ่เป็นสภาพนี้เด้อครับ ครับนอนครับ นี่ครับ ท่านอนครับ เหยียดไปคนละข้างครับ โอ้ละเมอละเมอ <laughs> ขยับตัวหน่อยนึงครับหลับต่อครับ โอ้สะดุ้งสะดุ้ง <laughs> ขยับอะไรครับ อันแน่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  ขาเฉียว <laughs> มีทุกท่าครับ เอ๊ะเอ๊ะ ครับ อากาศเย็นครับ หลับไผหลับมันบ่ติงจัก นางเลยครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ขยับเชียร์กันครับ <laughs> เออขอเปลี่ยนหม่องเลย <laughs> ครับ ท่านอนครับ พิทบูลนี่ ค่อนข้างสิ นอนประมาณนี้ครับหงายท้องขึ้นครับ ครับใกล้ๆครับสีแทนขึ้นมาครับ ลมเย็นดีครับข้างนอกมื้อนี้โอ้ <laughs> มันหนาวมัน <laughs> สะดุ้งโอ้ <laughs> ลมแห้งครับลมแห้ง <laughs> เออ เออเออโอ้โอ้ทางหุ่นก็คือกันครับ เอาเอาเอาอย่าขี้คร้านละ อย่าบอกว่ารับต่อต่อครับเออลมเย็นดี <laughs> เออดีจ้ะโอ้ เออเป็นยังไงเป็นยังไง เออ เออ เอ้าลองเบิ่งบาดนี้โอ้ ท่านอน <laughs> ถือลมเย็นครับ สีเริ่มสิชัดแล้วครับยี่ยี่สิบกว่ามือครับ ใกล้แล้วครับใกล้ที่ออกเป็นรูปร่างแล้วว่าจะเป็นไปทางใดครับทิศทางใดสีครับ ช่วงนี้กินได้แต่นมครับ หัวอาหารยังกินบ่ได้เป็นครับ ยังน้อยอยู่ครับยี่สิบกว่ามื้อนี่ถือว่าน้อยครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมาเบิ่งลูกน้องมารวยครับ ออกมาข้างนอกมื้อนี้ลมดีครับนอนหลับสบายครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซับนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ